สวัสดีค่ะวันนี้พามาทำผัดวุ้นเส้นใส่ไข่กันนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีวุ้นเส้นมีไข่ไก่นะคะ มีมะเขือเทศ มีหอมใหญ่แล้วก็มีผักขึ้นช่ายนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาเจียวกระเทียมกันเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองให้หอมก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ2ฟอง ตอนนี้ก็รอให้ไข่ไก่เซ็ตตัวสักนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้สุกพอประมาณนะคะ แล้วก็ให้เข้ากับกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ วุ้นเส้นนี่ก็เป็นวุ้นเส้นอบแห้งนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ ก็ผัดให้เข้ากับไข่นะคะ วุ้นเส้นเนี่ยถ้ามันยังไม่นิ่มนะเราอาจจะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็ปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำแต่งสีนิดหน่อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา ใส่ผงปรุงรสนะคะ ประมาณ1ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนชานะคะ ซีอิ๊วขาวประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย ครึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะ ใส่ให้นัวเฉยๆค่ะ ให้กลมกล่อมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ทั้งส่วนผสมแล้วก็ไข่กับวุ้นเส้นนะคะ นี่ค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็อาจจะต้องยีๆสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่นี้อาจจะแต่งสีให้ดูน่ากินนะคะ ให้ดูสวยงามขึ้นนะคะ เอาละค่ะ นี่ค่ะ เข้าที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่ หอมใหญ่ลงไป หอมใหญ่หั่นนะคะ แล้วก็เจ๊เล็กจะใส่ต้นขึ้นช่ายลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะ ผัดให้ผักสุกนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็เอาอาจจะใช้พริกไทยป่นโรยไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ไปก่อนหน้านี้มะเขือเทศจะเละได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่สูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กทำง่ายๆนะคะ มีวัตถุดิบอะไรก็ใช้แค่นั้นนะคะ ทุกครั้งจะใส่กะหล่ำปีด้วยแต่วันนี้ไม่มีก็เลยไม่ใส่ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ